ค่ะ สวยงามแบบนี้เลย นี่ค่ะ ผักในสวนของเรา สวัสดี แพ็คแล้วเพื่อนๆก็คงเบื่อแล้วเนาะ เก็บอะไรทุกวันเลยเนี่ย <laughs> โอเคในคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ